เครื่องนวดแป้งนะครับ ตัวนี้ เป็นแผ่นสแตนเลสขึ้นรูปแขนเป็นเหล็กชุบนะครับ ขนาด ยี่สิบสอง นิ้ว ตัวนี้ใช้มอเตอร์สองแรงนะครับ จะส่งถึงคุณทศพร อำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เมื่อสินค้าไปถึงแล้วจะต้องอัดจาระบีก่อนนะครับ หนึ่งที่ สองที่ สามที่ แล้วก็สี่ที่นะครับ มีทั้งหมดสี่ที่นะครับสำหรับตัวทดโซ่ทดนี้ต้องต้องใส่จาระบีด้วยนะครับ ตัวโซ่ทด ไม่งั้นเดี๋ยวในอนาคตมันจะดังนะครับ อ่า ตัวนี้ถ้าจะเทออก ก็แค่ โยกออกมาก็เทออกได้แล้วนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ ง่ายๆไม่ยาก ถ้าเกิดว่าใส่ขึ้นมาก็ใส่ แล้วก็ล็อกนะครับ อ่า ล็อก เข้าไม่เอ่ยอ่าโอเค อ่า นี่ล็อก ล็อกเรียบร้อยนะครับ คราวนี้มาทดสอบมอเตอร์กันนะครับ เดี๋ยวผมหาที่ปลั๊กเสียบก่อน โอเค ลองมอเตอร์กัน นะครับ อันนี้เครื่องก็ใช้งานได้ปกตินะครับ โอเคนะครับ อ่า เครื่องใช้งานปกตินะครับ อ่า ติดขัดตรงไหนโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตรงนี้นะครับ เบอร์อยู่ตรงนี้ โอเค ขอบคุณครับ